ที่นี่ที่ไหนนะ คุณเป็นใคร
หมายความว่าที่โลกนี้ก็มี
เอ๊ะ ทุกคนเป็นพริตตี้เคียวเหรอ
สบายมากค่ะ
ลอยได้ด้วย
งั้นที่ปราสาทหลังนั้นก็
เราลองไปกันเถอะค่ะ เตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหญ่ในโรงภาพยนตร์
เย้
คุณมาชิโร่ ต่อให้เรากระจัดกระจายกันไป
ตอนนี้ควรทำเรื่องที่สำคัญที่สุดก่อนตั้งหากแล้ว
ถึงเวลาฮีโร่ออกโรงค่ะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเกิดอะไร มหัศจรรย์สาวน้อยพริตตี้เคียว ออลสตาร์ เอฟ เพราะว่าพวกเราน่ะ